ค่ะเป็น ฝนตกเมื่อวานกระหน่ำลงมาอย่างแรงเลยนะคะเราเลยเอารถเข้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวก็ต้องเดิน เข้าไป เอาไว้ปีหน้าเดี๋ยวจะ อะไรอะโรยหินไอ้ที่เป็น หินกรวดเหรอหรือหินอะไรที่แบบว่าให้ทางมันแน่นๆแหละ เดี๋ยวปีนี้รอให้ฝนมันหมดไปก่อนนะคะ โหดูสิ ฝนตก นี้นะคะเราก็มาเติมก่อนนะคะสำหรับที่เราแพ็คไว้มาจากบ้านนะคะอาหารปลานะคะ เอามาเติมนี่มีปลามารอแล้วนะ นี่เขารู้นะว่าแบบจะมีอาหารนะเห็นไหม ไอปลาทับทิมก็ไม่ค่อยกลัวแล้วละนี่ว่ายกี่ตัวเนี่ย3 4 5 6 7พี่เบิ้มอยู่ข้างหลัง8นู่น เห็นไหมคะไม่กลัวแล้ว กลัวไม่ได้กินมากกว่า นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราตาก หญ้าคาหลังคาหญ้าคาไว้แป๊บนึงนะคะพอดีเมื่อคืนฝนตกถล่มหนักมากนะคะ เราก็ตากไว้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นไม้รอนะคะแล้วกลับมา ส่วนหญ้าเรายังจะไม่ตัดนะคะเพราะว่าฝน มันตกหนักมากเลยอ่ะดินข้างหลังถล่มไปนิดนึงละ เดี๋ยวไว้วันที่ 3-4 ไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาตัดค่อยๆตัดเลยทีเดียวตอนนี้ให้มันอุ้มดินก่อนนะคะ ฝนตกหนักมาก อันนี้นะคะเดี๋ยวเราทำการผสมปุ๋ยกันนะคะ นี่ก็ ใส่กากมะพร้าวไปด้วยเป็นการเพิ่มออกซิเจน ให้ดินมันแบบ มีอากาศเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเราเอาไข่มาจากบ้านแล้วนะคะเปลือกไข่นะคะผสมลงไปนิดนึง นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการปลูกต้นไม้กันนะคะ ปลูกต้นไม้ นี่นะคะคุณแม่เพิ่งรู้นะคะว่าเพื่อนป๊าป๊าเอาต้นตีนเป็ด น้ำมาให้ด้วยนะคะมีแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อแล้วนี่เดี๋ยวเราไปปลูกต้นสนกัน เดี๋ยวเราต้องเล็งพื้นที่นิดนึง นะคะค่อยๆปลูกไปไม่รีบไม่รีบ วันนี้นะคะก็อากาศดีหน่อยนะคะ ฝนเพิ่งตกไปนะคะแล้วนี่ก็มาดูรวมตัวกันอีกแล้วนะคะก็แดดก็ไม่มีนะคะแต่ว่ายังไม่ตกนะคะเราก็ ปลูกต้นไม้ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมา มุงหลังคา ตรงนี้เพิ่มนะคะขาดไปคู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราทำให้เสร็จนะคะเดี๋ยวขอตาก ให้เสร็จก่อนตากให้แห้งนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาร้อย อันนี้นะคะ เราก็ทำการปรุงดินก่อนนะคะ ใส่ดินไปแล้วก็ผสมกับใบก้ามปู แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็ใส่ กากมะพร้าวไปนิดนึงนะคะ จะได้เอาไปใส่ตามต้นไม้ได้นะคะ ผสมกันก่อน ไม่ต้องใส่กันชื้นนะจ๊ะ <laughs> โอเค ไอ้ยไม่ใช่ก่อตัวธรรมดานะคะ ก่อตัวจริงๆนะคะ ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะคะ ดีนะเรามีสร้างที่พักพิงของเราไว้ ก็ เขาเรียกว่าอะไร ก็หลบฝนได้จริงนะคะ นี่ ที่พักพิงของเราโอ้โห ไม่งั้นเปียกด้วยอ่ะ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่เรา ใส่สังกะสีก่อนรอบนึง ไม่งั้นถ้าเราใส่แต่ไอตัวหญ้าคาค่ะ ฝนตกลงมาเนี่ย น้ำมันก็จะแบบ มีตัวหยดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเอาสังกะสีขั้นกลางไว้ก่อนดีกว่า อุ้ยตกหนักอยู่นะเนี่ย ดีนะไม่รถเอาไม่เอารถเข้ามา โถลูก โอ้ยดู ท่ามกลางสายฝนนะคะ ดู ฝนตกหนัก แม่ว่าต้องปูอ่ะตีมันจะได้ไม่เนี่ย เดี๋ยว ฝนตกไอ้ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะคะ ตอนนี้เราได้ใช้ประโยชน์จาก หลังคามุงจากจริงๆนะคะ ไม่โดนอะไรเลยอ่ะ เยี่ยมยอดมาก ภูมิใจภูมิใจ ดูนะคะ ฝนตกลงมา นี่ เปียกไหมพี่เต
ไม่เปียกครับ
เย็นด้วยอ่ะ ใช้ได้เลยครับ
เย็นด้วยใช้ได้เลย
ดูนะคะ ฝนตกเฟ้ยถ้าไม่ให้เราทำงานก่อนนะเนี่ย อุตส่าห์มาเนี่ย อันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ ในสวนของเรา อุ้ยยังกับ อะไรอ่ะ โห ของจริงนี่แบบเม็ดใหญ่มากเลยอ่ะ ดู เสียงตกคลืนคลืนนะคะ ไม่คิดว่าฝนจะตกมาก่อน นึกว่าตกเมื่อวานแล้วว่าน่าจะพอนะคะ ยังไม่พอ มันยังไม่หนำใจนะคะ ขอตกอีก อันนี้นะคะ เราก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ว่าเวลาฝนตกในสวนเราเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่เรายังไม่อยากจะ ตัดหญ้านะคะ เพราะว่าแบบว่าไอ้พวกหญ้าอะไรวัชพืชต่างๆอะค่ะ มันจะ ช่วย ดินเรานิดนึงนะคะ อุ้ม น้ำฝนไม่ให้แบบแรงจนเกินไปนะคะ กัดเซาะหน้าดินของเรามากมายนะคะ อุ้ยตกหนักจริงๆนะคะ ตกหนักมากวู้ฮู้ นี่นะคะ น้ำไหลไม่หยุดเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราตัดลวดไว้รอเลยนะคะ เดี๋ยวเรา ตัดไว้รอ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ รอฝนหยุดตกกันก่อนนะคะ เอายาว4แล้วก็ ธรรมดา8นะคะ อากาศดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยเราคิดละเราอยากจะทำต่อไปนิดนึงนะคะ โอ้โห นั่งสบายเลย นี่ก็นั่งได้สบายเลยนะคะ ดูจาก ตัวน้ำฝนที่ตกนะคะ เราก็ไม่ได้โดนสาดนะคะ นั่งสบายชิลๆเลยนะคะเนี่ย วันนี้นะคะ เราคิดว่านะคะ เราน่าจะขอตัว กลับกันก่อนนะคะ เพราะว่าฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะคะ อีกวันสองวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ตกหนักกระหน่ำกำลังเปียกอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมากันใหม่นะคะ เพราะว่ามันไม่มีทีท่าจะหยุดเลย แล้วเวลาเดินนี่ก็เลอะเทอะไปหมดเลยเห็นไหมคะ <laughs> เดี๋ยวไว้ให้มันแห้งกว่านี้ก่อน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราต้องกลับกันก่อนนะคะ ฝนไม่หยุดตกเราทำอะไรไม่ได้เลยเฉอะแฉะไปหมดเลย นะคะ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาใหม่นะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ
ตกมาแม่ค้าไม่มีได้อีกแล้ว
อ๋อเหรอ
แม่เขาเลิกขายไง อ๋อไม่มี
นี่นะคะ หลังจากที่เรา ต้องกลับบ้านนะคะ เราก็เลยแวะมา สวนป้าปิ่นข้างๆแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาเอาใบยอไปทำอะไรอะทำห่อหมกนะคะ สุดยอดโห เดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายให้ดูนะต้นมะกรูดแบบ รอบวงประมาณฟุตหนึ่งอะค่ะ เกิดมาไม่เคยเห็น เดี๋ยวไปถ่ายให้นะคะ เราแวะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะสวนเราทำอะไรไม่ได้เหยียบ โอ้โห ทีหนึ่งโอ้โห นี่ไงเต้บรมาจารย์
อะไร
<laughs> ไม่ หมายถึงอันนี้ <laughs> เยอะมาก
พิมพ์น้อยเยอะไหม นี่หน่อนี้
ต้นนะคะ ป้าเก็บให้ ป้าปิ่นเก็บให้
พอยัง
พอแล้วครับ
ให้พอกันแล้วกัน
พอค่ะ ปลูกอะไรก็งามดูสิใหญ่เบ้อเริ่มเลยของสวนป้าปิ่นข้างที่เรานะคะ โอ้ยนี่มันอะไรนะมะนาวหรือส้มเนี่ย พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นางบอก ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร <laughs> กินไปเถอะค่ะเปรี้ยวเหมือนกัน
เอ้ยเนี่ยโหดูลูกไหมเนี่ย เอาไปผัดไหมล่ะ
อ๋อคล้ายๆกับมะละกอแต่ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ <laughs> ป้าบอก ลืม นี่นะคะ เดี๋ยวป้าปิ่นให้อะไรนะใบเตยไปปลูก เดี๋ยวเราไปปลูกดู นะคะเพราะว่าเรา ปลูกจากไอ้ยอดที่เราซื้อมาใช้แล้วเราเอาตัดปลายแช่ก็ไม่ขึ้นนะคะ พอแล้วค่ะป้า เอานิดหน่อยพออันนี้
อันเนี้ยไปปลูกของหลุม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้างบนก็ได้กินได้ข้างล่างก็กินได้
ป้าปิ่นป้าปิ่น
คนเดียวแล้วมันก็มาแล้วมันก็เอาไปขาย
อ่าฮะ อ๋อเออจริงๆอันนี้นะคะ
แล้วมันรุ่งลูกมันก็ส่งลูกส่งหลาน
ดอกแคนะคะ ป้าไม่ไหวจะเก็บ ป้าปล่อยให้บานเลย <laughs> มันใช้พลังเยอะ
เออเอาไม้ฟาดกวาดป่านนี้ป้าเก็บเรื่อยแล้ว
ดู เดี๋ยววันไหนเราหลักได้อะไรเดี๋ยวโอ้ เรามาขอซื้อป้าปิ่นแต่ป้าปิ่นเขาไม่คิดตังค์ <laughs> เดี๋ยวคิดแผนจ่ายตังค์ก่อน แกไม่เอาเงินนะคะ อันนี้นะคะที่คุณแม่ บอกนะคะ เป็นต้นมะกรูดนะคะ ดูลำต้นมันใหญ่มากเห็นไหม โอ้โหลำต้นใหญ่เฟ้อฟรังมากเขาบอกอายุ20 ปีนะคะ เออป้าปิ่นป้าปิ่นสุดยอด ดูต้นใหญ่มาก เราได้ของมาเยอะเลยป้าปิ่นให้มา เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูว่าป้าให้อะไรมาบ้าง นี่นะคะ ดูนะคะป้าปิ่น ฝีมือป้าปิ่น ให้มานะคะ จะเอาใบยออย่างเดียวซะหน่อยนะคะใจดีให้มาหลายอย่างมาก มีอะไรบ้างนะพี่ตีใบยอ
ใบยอ
ใบเตย เดี๋ยวเราเอาไปปลูกนะคะ
หน่อไม้
โอ้หน่อไม้
ใบบัวเหรอคะนะเขาเรียกว่าอะไร
ใบบัวอะไรอะที่กินเม็ดมันนะคะ
ฝักบัว
ดูนี่หน่อไม้แกปลูกเองอะเนี่ยดู โหสุดยอดเลยอะ
แล้วก็มะกรูด
แล้วก็โอ้โหมะนาวมะนาวหรือไข่คะ
มะนาว
มะนาวกับมะกรูดนี่ลูกเท่ากันเลยอะค่ะ และอีกอันหนึ่งคือ ไม่ใช่ทุเรียนนะคะขนุนนะคะ ให้กันเป็นอย่างนี้เลย ขอบคุณมากนะคะป้าปิ่น พี่ตีจะถือไม่ไหวแล้วตัวเอียงละ โอเค เดี๋ยวเย็นนี้เราจะทำ เมนู ใบยอนะคะห่อหมกใบยอ ล้างปากด้วยขนุนนะคะ บ๊ายบาย